สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อครูผู้นะคะ วันนี้ก็จะมาเรียนกันเรื่องการลบที่มีตัวตั้งเป็น พัน จากโจทย์คือ พัน ลบ หกร้อยเก้าสิบ นะคะ เราจะเริ่มจากการลบหลักหน่วยก่อน แล้วค่อยไปหลักสิบ แล้วไปหลักร้อย แล้วไปหลักพันนะคะ เริ่มจากหลักหน่วย ตัวตั้งเป็นศูนย์ ตัวลบเป็นศูนย์ ศูนย์ลบศูนย์ได้ศูนย์นะคะ ใส่ลงไปแล้ว แล้วก็ต่อไปหลักสิบ ตัวตั้งเป็นศูนย์ ตัวลบเป็นเก้านะคะ ทำไง ศูนย์ลบเก้าไม่ได้ ก็ต้องไปขอยืมหลักร้อยมาหนึ่งร้อยนะคะ หรือสิบสิบนะคะ แต่หลักร้อยก็เป็นศูนย์เช่นเดียวกัน ไม่มีให้ยืม หลักร้อยจึงต้องไปยืมหลักพัน หลักพันมาหนึ่งพัน หรือสิบร้อยนะคะ สิบร้อยก็ตัดศูนย์ หลักร้อยเป็นสิบร้อย แล้วจากนั้นหลักสิบจึงสามารถขอยืมหลักร้อยได้แล้วนะคะ จึงไปหลักสิบจึงไปยืมมาหนึ่งร้อยแล้วหลักสิบก็จะเป็นสิบสิบและหลักร้อยก็จะเหลือแค่เก้าร้อยนะคะลืมไปเมื่อกี้หลักพันโดนยืมไปเหลือศูนย์พันไม่ใช่ไม่ใช่หมดไปจากโลกนะคะศูนย์พันโอเคสิบหักออกเก้าหลักสิบหลักสิบสิบหักออกเก้าเหลือหนึ่งต่อไปหลักร้อยหลักร้อยเก้าหักออกหกเหลือสามหลักพันศูนย์หักออกศูนย์เหลือศูนย์ดังนั้น หนึ่งพัน ลบด้วยหกร้อยเก้าสิบจึงเหลือสามร้อยสิบค่ะ นักเรียนจะสามารถเอาโจทย์นี้ไปใช้กับวิธีอื่นๆกับการโจทย์การลบอื่นๆได้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ